สวัสดีทุกคนที่รับชมช่อง Nackseeyou ในตอนนี้กันด้วย วันนี้ผมจะมาเล่นปืน PALAFAL พาราฟอลพาราฟาลอะไรก็ไม่รู้ที่เขาเรียกกันนะครับผม โดยผมจะมาเล่นสีขาวกับสีฟ้า ทุกคนคิดว่าสีไหนดีกว่ากันลองคอมเมนต์บอกได้นะ แต่ว่าในใจผมเชียร์สีฟ้านะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมแล้วก็ขอฝากเพจซื้อขาย ไอ ดีในช่องทาง Facebook Fanpage นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไปให้ดู ไอ ดี ราคาถูกไม่แพงเกินไปนะจ๊ะไปดูในเกมกันเลยเอาละครับเข้ามาอยู่ในเกมกันต่อทุกคนต้องหาปืน PALAFAL ก่อนอันดับแรกเลย แต่ว่าเราจะมาเก็บปืนจุด drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนปืนเลเวลสามนั่น เอ็ม โฟร์ ทำไมเป็น เอ็ม โฟร์ นะเป็น SCAR ยังดีต้นเกมเนาะจะได้ยิงหัวรัวๆได้เลยเงี้ยเมื่อกี้มีคนลงปะวะหนึ่งคนนะผมเห็นแวบๆเอ้ยใน PALAFAL นี่วาอยู่ในมือเลยอ้าวเจ็ดเคจับเลยครับงั้นนะไม่จับแล้วครับ เอ็ม โฟร์ จับ PALAFAL ดีกว่าท้ายลูกซองด้วยอุ้ยอ่าเจอแล้ว เราเจอแบบว่าพ่อหนุ่มที่กำลังฟาร์มอยู่แบบโดยที่ไม่รู้ตัวว่ากำลังจะตุยนะฮะไปไหนแล้ววะ ฝันดีครับน้องโอ้ยยิงไม่โดนเลย เรามาวิ่งวัดกับเขาเลยแล้วกันเอาเขาหนีว่ะเขาหนีว่ะ เหมือนศัตรูจะหนีศัตรูจะมีชู่มือเท่าไหร่ ขออนุญาตเปลี่ยนของก่อนขึ้นไปวัดเลยแล้วกัน PALAFAL มาแล้ว ว้า อัดตัวไปเลยเฮ้ยงัดหัวไปขึ้นเกือบตายซะแล้วเรา มาหนึ่งคิวแรกครับผมแล้วก็จับ ยู เอ็ม พี มาก่อนเดี๋ยวตามหาอีกหนึ่งปืนก็คือปืนลูกซอง ผมคิดว่าคนน่าจะหมดแล้วแหละเมืองเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเราฟาร์มเสร็จเราจะซื้อตาล่าเลยครับผมตามหาผู้โชคดีรายต่อไป ที่จะกลับหน้าล็อบบี้ ปาม
Mission accepted.
กระเป๋าผมไม่มีหรอโอ้กระเป๋าหนึ่งซื้อก่อนแล้วกันอ่ะซื้อหมวกสามซื้อชิปกันหัวด้วยครับผมกันหัวแตก ออกล่าเลยละกันอยู่ฝั่งนู้นพอดี
ไปตรงนั้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บนะเจ็บนะบอกเลยว่าเจ็บนะครับอันนี้คือเป็นคำทักทายจากเราก่อนนะผมเป็นคำเตือนว่านายอย่าตั้งชื่ออย่างนี้มันดูไม่ดีเข้าใจไหมเอาหาย อุ้ย โอ้โหตรงต้นไม้ตรงนี้เลยอือหือ
พบศัตรูแล้ว
อย่ามาล้างแค้นมันใหม่ไอตัวหนึ่งเก้าเก้าเก้ามันฆ่าเราส่วนไอตัวตาล่าเรามันว่าเหมือนจะไปเปิดตู้นะ ดูจากอันนั้นมันเปิดตู้อยู่โอเค แป๊บหนึ่งนะหนุ่ม อุ้ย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  ใจเย็นครับใจเย็นครับน้อง ถ้าน้องแน่จริงน้องก็วิ่งมาเลย วิ่งมาเลยวิ่งมาเปล่าไม่วิ่งมาไม่กล้าโอ้ยมันมามันมาไม่ใช่มันไม่กล้าครับมันมาอยู่
ของอยู่นี่
เดี๋ยวเราทำเป็นปืนเอาปืนพกยิงก่อนแล้วกันเอาดิเอาดิ เออปืนพกยิงปืนพกยิงเชี่ยละ โอ้โห อุ้ยเกือบได้เกือบเกือบดาวเกือบดาวเราเกือบดาว เอ้ยเกือบไปแล้ว รู้ได้ยังไง กองไฟหมดแล้วครับจังหวะนี้
Kill.
ตายไปซะพวกมึงอืม
Triple kill.
ไอ้ลูกซองมาด้วยสวยเลย มันเป็นปืนที่แบบหลายๆคนมองข้ามนะดูดิขนาดไอ้ตี้นี้มันยังไม่เก็บเลยนะดูดิ <laughs> เดี๋ยวพี่ใช้เองน้องถ้าน้องไม่ใช้อ่ะ จับสามเมื่อกี้เราไม่ได้เก็บมาว้ายเสียดายจังเบย จะบอกนะเพื่อนเก็บไปแล้วนะจับสามของเรา ไหนโอ้ยยังไม่เก็บมีหลายอันโอ้ยมีคนมาลงด้วย มาทำไมครับ มาทำไม มาทำไมนะนายอุ้ยมีคนมาอีกอ้าวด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 าวไปให้หมดพวกนายดาวไปให้หมด ไหนตีเขาอยู่ไหน อุ้ยอยู่ตรงนู้นมีปั๊มน้ำมันมีคนนะบุกเลยละกัน กำลังเข้าได้เข้าเข็ม ไปไหนแล้ว ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันหรือชั้นลอยเมื่อกี้วะผมมองไม่ทัน อืมเสียดายพาราฟอร์เขามีอยู่สิบแปดนัดเนาะยิงแป๊บๆก็หมดแล้ว ยังไม่ทันได้เลงเลยกระสุนหมดซะแล้ว อุ้ย ปาระเบิดค่อนข้างแม่นเลยคนนี้ ยังไงเขาอยู่ข้างบนสุดสุดเลยว่ะเขาอยู่จุดสุดยอด จุดสุดยอดขอจับหน่อยขอจับหัวหน่อย แม่มีคนเดียวหรอแสดงว่าเขาฆ่าคนหนึ่งไปข้างล่างนะฮะแล้วก็หนีขึ้นมากบดานที่ชั้นบนแต่ว่าข้างขวามือเรามี airdrop airdrop โหลดกำลังมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นเดี๋ยวผมวิ่งไปเดี๋ยวขอแปลงของใหม่ก่อน อ่ากับกระบอง โอเคกระบองเราจับอยู่แล้ว เพราะกระบองมาช่วยถือแล้ววิ่งเร็วขึ้นนะ สำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่รู้ก็ไปรู้กันไว้ด้วยถือแล้ววิ่งเร็วขึ้นเด้ออ้าวเพื่อนเอายาใหญ่ไปแล้วโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวแป๊บนึงขอมาจับฉลากผู้โชคดีก่อนแฟบ บูบี้ ไหนสาวบูบี้กูอยู่ไหนวะ กระสุน เอ อาร์ มีบ้างไหมไม่มีเลยเหรอ ขวามือยิงกันอยู่ มาจัดการตรงนี้แล้วกันจะได้อุ๊ยลัดลัดอุ้ยเพื่อนลัด เพื่อนลัดได้ลัดอีกทีนึงเราว่าจะลัดแต่ว่าเราไม่ทัน เพื่อนก็เลยลัดเราไปอีกทีนึงกระสุนหมดกูว่าแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋ออยู่ข้างล่างมีคน เราจะขึ้นไปหาเขาได้ไงดีวะเนี่ยเขาอยู่ข้างบนเลยอ่ะ อุ้ยตรงนี้มี เอ ดับเบิลยู ฮะ มีคนไหมไม่มีนะ เครื่องดีดมีปะวะ ไม่มีเลย แล้วใครมันเอาเครื่องดีดไป แต่ว่ามีคนอยู่ข้างบนฟ้าตอนเนี้ย จะขึ้นไปฆ่ามันยังไง เดี๋ยวขออนุญาตไปล่าตัวตายล่าก่อนแล้วกันมันอยู่ข้างล่างน่าจะใช่นะวิ่งอยู่ วับ มีคนอยู่บนหัวเราด้วยดึงกับสลักระเบิด อุ้ย อุ้ยไม่ตาย อุ้ยไอ้กล้ามทองถือเกินไอ้หนุ่ม ขอพี่กอบของหน่อยไม่ใช่กอบของเก็บของ ลิงก์พังกลางหมดแล้วเนี่ย มีคนยิงกันอยู่ข้างบนหัวเราครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตามล่าก่อนละกันโอ้ยวิ่งให้ตรงหน่อย วิ่ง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 
พบศัตรูแล้ว
โอ้เขาอยู่บนหลังคาเหรอวะ ถ้าเรามาเจอตัวนี้มันไม่มีคนแสดงว่าอยู่บนหลังคานะ หลังคาหมดเลยโอ้โห แล้วผมจะไปฆ่าได้ยังไงวะเนี่ย แป๊บนึงผมจะหาวิธีฆ่ามันให้ได้โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องวิ่งไปตรงที่เครื่องดีดนะ ปาปาระเบิดไปก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนโดนหรือเปล่า วิ่งโดนหัวด้วยอ้าวเรียบร้อยดินาย ฝันดีดินายฝันดีไปหนึ่งตัว เหมือนทางขวามือก็มีคนอีกเหมือนกันนะ หลังคานี่มันฮิตฮอตจังวะคนเยอะชิบเป่งเลย อุ้ยอุ้ยมีคนอีก อืม เฮ้ยเฮ้ยหลบก่อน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 เฮ้ยเขาสู้กันอยู่เขาสู้กันอยู่เฮ้ยเกือบสองพันเมตรละกู เฮ้ยดาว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  ปาระเบิดอย่างนี้ต้องปาระเบิดสามสามเนี่ยไม่ได้คิวสามไปก่อน เฮ้ยไม่โดนวะมันคานลงข้างล่างแน่เลย ผมว่าเขาคานลงข้างล่างนะฮะแต่ไม่เป็นไรเราจะอยู่ตรงนี้ต่อเฮ้ยมีคนไหมเนี่ย อุ้ยมีคนด้วย นายเป็นใครเธอเป็นใคร อืม ดีเนี่ยหันมาเช็คก่อนไม่งั้นจะตาย อุ้ยข้างบนก็มีคน อุ้ยยิงไม่ได้ว่ะ ทำไงดีวะเรายิงมันไม่ได้อะต้องดีดขึ้นไปหามันเท่านั้นเหรอ มีวิธีทางเดียวมีวิธีเดียวไม่ใช่วิธีทาง โอเคเพื่อนตุยครับเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนละกัน โอเค รอแป๊บนาย ข้างบนมันมีคนอยู่มันยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ เฮ้ยดาวหนึ่ง แต่ซ้ำไม่ได้ว่ะโอ้ยข้างล่างก็มีคน ข้างล่างหรือข้างบนวะ ข้างล่างนี่หว่า เฮ้ย โอเคข้างบนก็ตายไปแล้วเดี๋ยวเราโอ้โหออกไปไม่ได้ด้วยเราต้องตามหาเครื่องดีดเท่านั้นถึงจะขึ้นไปฆ่ามันได้เหรอวะเนี่ย เราจะต้องสังหารมันให้ได้แต่ว่าเพื่อนพี่เจี๊ยบคนที่ชุบเราเขาดาวเดี๋ยวเราชุบพี่เจี๊ยบก่อน
ตื่นตัวเข้าไว้
พี่เจี๊ยบรีบๆตายหน่อยพี่ พี่เจี๊ยบเอ้ย พี่เจี๊ยบไม่ใช่พี่เจี๊ยบไม่ใช่พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบรีบๆตายหน่อย
ฉันต้องการกระสุน
เออสกการกระสุนก็ซื้อดินาย เดี๋ยวเราแบ่งอ่าตังค์ให้เพื่อนก่อนเพื่อนยังไม่มีตังค์นะฮะ เดี๋ยวนี้มานี่มานี่มานี่นี่เราไปเอาเหรียญไปเอาเหรียญไปเพื่อนเอาเหรียญไป นี่เอาเหรียญไปเลยนายอยากได้อะไรนายไปซื้อเอาเองเลยเรายกให้ คือข้างหน้าเรามีคนซ้ายมือแล้วก็มีคน ใครเปิดเราคนนั้นโดน เราปล่อยตาล่าไปก่อนแล้วกันมันอยู่ขอบวงนะครับ อุ้ยตัวขวามันเป็น เอ ดับเบิลยู อ่ะอันตราย
ของอยู่นี่
อุ้ยไม่ขึ้นหัวครับแต่ก็ยังได้อยู่เกือบแตกเมื่อกี้เกือบแตกอ่ะเหลือสามคนสุดท้ายละ ไอ้ดรอปตัวหนึ่งที่แน่ๆเล่น เอ ดับเบิลยู เนี่ยตัวนี้ อ่าต่อยวอลไปเลยครับไอวอลผมเยอะ
ขอไอซ์วอลหน่อย
ผมบอกเลยไอวอลผมเยอะ เบอร์สามเหรออ๋อไอวอล เอาไปเลยเพื่อน
ของอยู่นี่
เออโยนให้เราเพื่อน โอเค อุ้ยตรงเต็นท์มีคน แป๊บหนึ่งคลีกระสุนก่อนมีแปดนัดเองอะในรังปืนก็แบบน้อยจัดออกขวามาจอดนี้ฟรีครับ เฮ้ยมันรู้เหมือนกัน เออพอดีปืนเรามันก็แรงนะนายเท่าทีนะ เฮ้ยมีตัวกับเพื่อนอยู่ในเต็นท์
Killing spree.
สองคนสุดท้าย อยู่ข้างในเลยเหรอ อยู่ข้างในเลยว่ะข้างในเต็นท์เลยอ่ะ ยิงทะลุไอ้วอลช็อตนี้ ยังไง ยิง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 มันออกไปได้มันออกไปได้ โอ้ยมันกลับเข้ามามันกลับเข้ามาโอเคเพื่อนเอาไปกินหนึ่งตัว เหลือหนึ่งตัวสุดท้ายอ้าวฝันดีครับน้องอย่างนี้ก็สวยหวานเลย โอ้ยเป็นไงปืน PALAFAL ก็เก่งเหมือนกันแต่ว่าเกมแรกไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมต่อไปเอาให้โหดกว่านี้เดี๋ยวแถมให้สองเกมนะครับวันนี้ อุ้ยแล้วเราขึ้นมาที่สามดาวนะครับผมตอนนี้แรงแดงสามดาวนะสิบสามคิวในเกมแรกบอมบอมไปชิวๆกดไลค์เพื่อนก่อน แต่ไปสุ่มทีมกันต่อ มีปืนปะวะ
อันแน่ผมโดดไม่ถึงด้วยชิบหายแหละ
อันแน่เรียบร้อยเลย
เฮ้ยว่าจะเก็บปืนเดี๋ยวผมเคลียร์ฝั่งนี้ให้พี่
มันมี มันมีปืนด้วยน้อง
ว้ายมันอยู่บนม่านกับผม ไปดีวะ และจังหวะนี้ผมขอ coming soon สักหนึ่งที
เกือบตาย แม่สาวเสื้อกล้วย
แตกหนึ่งฮะ
เกือบโดนแม่สาวเสื้อกล้วยจัดการ อะไรนะครับ สวัสดีครับว่าไงนะเพื่อน
เอฟ ซี ครับพี่
อ๋อ เอฟ ซี ครับอุ้ยขอบคุณมากครับน้องสวัสดีครับ
พี่ผมเจอแล้ว
ไหน ไหนวะ
นี่ไง
ของอยู่นี่
โอเคโอเคโอเค เพื่อนบอกว่า เอฟ ซี อ่ะเพื่อน เอฟ ซี ใครอ่ะเพื่อน
พี่นั่นแหละ ผมครับ
อะไรนะ
เอฟ เบอร์สองครับ
อ๋อ เอฟ ซี เบอร์สองแล้วแล้ว เอฟ ซี เบอร์หนึ่งด้วยเปล่า
เบอร์หนึ่งด้วยครับ
เบอร์หนึ่งด้วยโอเคขอบคุณครับ
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แบกเองน้องน่าจะรู้มือกันอยู่เนาะใช่ป่ะ ใครมันตึงอ่ะ เดี๋ยวเราคอทีมมาหน่อยสิ แต่ว่าพี่เต่าเขาไม่เปิดไมค์คุยกับเราเลยอ่ะพี่เต่าอ่ะ
นี่
พี่พี่จำผมได้ไหมที่ผมไปเม้นต์อ่ะ
เดี๋ยว ฮะโอ้โห
พี่พี่จำผมได้เปล่าที่
พี่ต้องพี่ต้องนึกยังไงก่อนว่าพี่จะจำได้เนี่ยอะไรนะ
ไปเม้นต์อ่ะวุฒิ วุฒิวุฒิชัยไงวุฒิชัยอะจำได้ปะ
วุฒิชัยหรอ จำไม่ได้จริงๆเอาไว้วันพรุ่งนี้ค่อยมาเม้นได้ไหม
ใช่
พี่ต้องขอโทษด้วยพี่จำไม่ได้จริงๆ อุ้ยลูกซองลูกซองนี่อุ้ยซองยาวอีกแล้วครับท่าน
ครับ
เปิดตาหน้าเลยอุ้ม
ได้นะครับพี่ชายอะ
อ่ะพี่เปิดละ เอา
เพื่อนแดกแตก
พี่พี่ผมยิงดาวไปตวงแล้วพี่แล้วตัวไหน
โอเคเนาะไม่เป็นไรน้องไม่ต้องไม่ต้องกดดันเดี๋ยวเพื่อนชุบให้กดตายเลยครับกดตายเลย
พี่ชายกดตายก็ได้นะเดี๋ยวผมดึงให้
เอาไงอุ้มเราจะไปล้างแค้นให้น้องหรือว่าเราจะไปอ่าจัดการไอ้ตัวตรงตาล่าเราดีวะ
ไปตรงตาล่าก่อนไหมล่ะพี่ไปเอาตังค์ก่อนพี่
โอเคเฮ้ยมันดันมาใส่เราด้วยเฮ้ยนี่มาแล้ว
เฮ้ย เยี่ยม มันยิงผมแล้ว
อ้าวล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง ดันมาอย่างนี้ก็ได้ดีครับ
วิดูนี่ไง
แต่พาราเฟลสีขาวยิงช้าช้าโอ้ย
Double kill.
โอ้ยมันเป็นงานมันเป็นงานอู้มันเป็นงาน
พี่
ผมกำลังไปพี่มันอยู่บ้านนี้พี่เดี๋ยวผมชาร์จให้พี่
มันจะชาร์จพี่ อุ้มระวังนะมันเป็นงานนะมันใส่ชุดกระต่ายด้วย
ผมมาแล้วพี่ อู้ไม่ทันแล้ว
พี่บอกแล้วมันเป็นงานน้อง
โอ้ย
มันวิ่งขึ้นไปชั้นสองชั้นสาม
ตรงไหนอะพี่
อยู่ในบนบ้านอยู่บนบ้าน ไอ้กระต่ายไอ้กระต่ายมันตึง
มันเล่นซองสองอย่างนะพี่
ตรงไอวอลอะ
อุ้ย อุ้ย
เดี๋ยวผมชูพี่แป๊บนึง
อ่าเรียบร้อยโดนเราหลอกแล้วนายพี่ใหญ่พี่ใหญ่
สวยพี่ เจอพี่ชายใหญ่ผม
โอ้ยอันนี้มีพาราฟอลด้วยเหมือนกันมันมีพาราเฟลพาราฟอล
ปลาฟอคู่เลยไหมพี่
โคตรแรง
อืมโอ้ยไม่ไหวนะเอางั้นเลยเหรอเออกระสุนมันน้อยเนาะยิงก็ไม่ต้องเปลี่ยนแม็กโอเคจัดไป เสียดายถ้ามันใส่แม็กลั่นได้นี่คือจะแบบว่าเทพเจ้ามากเลยนะปืนเนี่ยอะไรนะเราชอบพาราฟอลสีเขียวเหรอ
ใช่ใช่มันแรงดีอะ
อ๋อเฮ้ยสีเขียวมันบวกอะไรวะน้อง
ไอจอกเกาะกับ อะไรไม่รู้อะจำได้แค่นี้
สีขาวหรือเปล่า
ไม่สีเขียวพี่
สีขาวมันบวก damage กับเจาะเกราะเลยนะสองอย่างเลยนะ เฮ้ยมีคนอยู่ข้ามกำลังข้ามสะพานมา
สีเขียว
อุ้ย
อุ้ยมันเปิดพี่ด้วยมันเปิดของแรงเล่นของแรงไอ้ตัวนี้
ตรงไหนพี่
อยู่เนี่ยอยู่ตรงรถอ่ะอยู่ตรงรถอ่ะ
จะดาวพี่
เห็นป่ะเห็นป่ะเออแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่จัดการมันเองเดี๋ยวพี่ยิงทะลุไอ้วอลใส่มันเอง
ไม่อ่ะ เดี๋ยวเจอพาราเฟลสองกระบอกของพี่แน็ก
ไม่ร่วงเฉย
เออ เองโดนแน่น้องเองเปิดผิดงานแล้วพี่บอกเลย เดี๋ยวพี่เองครับน้องๆเดี๋ยวพี่โชว์เองจำไว้นะมอง
เดี๋ยวผมไปซ้อนตูดพี่
มองช็อตนี้มองช็อตนี้ อุ้ยมันเปิดมันมีโคโน่
เอื้อ ผมซ้อนอยู่
เออดาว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 อุ้มแทงว่ะอุ้มแทงว่ะ
ผมล็อกเป้าให้
Quadra kill.
อุ้ยสายมีอุ้มสายมีน้อง
เยี่ยมเลย
เอาอ๋อปืนเพื่อนยิงปืนเพื่อนยิงพี่นึกว่าสองห้ายิงมาเมื่อกี้เพื่อนยิงนี่หว่า
ได้ครับพี่ชาย
ผมผม
ไม่ตายเถอะพาราเฟลต่อกระบอก แล้วน้องน้องเบอร์สามกับน้องเบอร์สี่คิดว่าพี่จะไหวไหมเนี่ยพาราเฟลต่อกระบอกเนี่ย
ไหวพี่ไหว
ไหวว่ะ เฮ้ยเขาเชื่อมือเราว่ะอย่างนี้พี่ก็แบบรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาละอย่างน้อยทีมก็เชื่อมือละ อ่ะเปิดตาล่าต่อเลย
Mission accepted.
เฮ้ยมันชื่อว่าอะไรอ่ะรูแปง
เฮ้ยอุ้ยด้านหน้าพี่
ด้านหน้าเลยเหรอเต๋าโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเปิดพี่อยู่บน
นั่นไงนั่นไงมันมันอยู่ด้านบนพี่
บนเหรอ
โอ้ยมันจะตายมันจะตายระวังนะ
มันอยู่บนหัวมิกกี้เมาส์พี่
มันอยู่บนดอนใช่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 เขาเรียกว่ามิกกี้เมาส์เหรอวะ
ไม่รู้
พี่ขอขึ้นไปคุยบนหัวมิกกี้เมาส์ก่อนเนาะแป๊บนึง
จะดาว
พี่ผมจะขึ้นไงอ่ะ
เฮ้ยมันเลยอ่ะ
แต่
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนี้พอดี
เฉยเลย
เฮ้ยมันจะตาย เอามัน อุ้ยข้างหน้าพี่ก็มีคน
อุ้ยหลังเข้าพี่
มีมีมีที่เข้า
หลังไหน
หลังพี่อ่ะ
ไม่ใช่หลังเข้าตรงหน้าพี่เลย
อุ้ย
พาราเฟลชาร์จจากที่พาราเฟลชาร์จเอามันหนีไปไหนละ
เอามันหนีแล้วพี่มันดีดหนีแล้วพี่
หายวะ
เอามันดีดหนีเอ้ยขอบคุณขอบคุณเครื่องดีดเดี๋ยวขึ้นไป
อย่างนั้นเราก็ดีดขึ้นนะพี่
ใช่ไอตัวนี้มึงโดนแน่ไอตัวนี้ทิ้งขี้ไว้ให้มึงแล้ว
บนยิง
กูมาแล้วพาราเฟลชาร์จ มาแล้วครับเข้าหัวหนึ่งเมตรเรียบร้อยรูแปงแดงกู
ผมมาด้วยผมมาด้วย
เฮ้ยอุ้มอุ้มมีคนโดดร่มใหม่น้อง ตรงนี้ตรงนี้
ได้เลยครับพี่ชาย
ตรงนั้น
โอ้ยอุ้ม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 มันอยู่บนบ้าน
พบศัตรูแล้ว
ชิบหายละ
เฮ้ยมันยิง
มันไม่ได้ยิงมันไม่ได้ยิงพี่ตกพี่ตก
พี่พี่สโคปสี่พี่
อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บขึ้นไปจัดการมันก่อนไหนพี่ขอแบบพี่ขอยัด
พี่ เก็บเก็บแล้ว
แตกหนึ่งครับพี่ชาย
หน่อยสิเอามันดาวเรียบร้อยตรงกล่องเมืองที่เราลงอ่ะข้างหน้าเมืองอ่ะ อุ้มหน้าพี่เต็มเลยน้อง
ได้ครับพี่ชายผมกำลังไปครับ
เฮ้ยพี่ตรงนี้มี
ข้างล่างไม่มี
อุ้ยตีตึงแล้วนะพี่ อุ้ยกับเพื่อนมาเจอตีตึง
เฮ้ยดาวหนึ่ง กระสุนหมดไม่ reload ครับจังหวะนี้ อุ้ยมันไม่ตาย มันไม่ตายอ่ะโอ้ เฮ้ยแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
อุ้ยตีท็อปบอร์ดพี่ อุ้ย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 
อุ้ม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  mayday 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 เลือดเหลือสองเลือดเหลือสอง
หลังแตกพี่ หลังแตกแล้วพี่
โอเคโอเคหลังแตก
อยู่กับผมพี่
เหลือข้างหน้าเหรอ
ใช่พี่เหลือด้านหน้าแล้วครับพี่ชาย
ข้างหน้าไปไหนเหรอวะ
เอ้า เมื่อกี้เหมือนมันเข้าไปในบ้านนะพี่อุ้ยศพมันไม่ฟาร์มด้วย
มันไปไหนแล้ว ใช่มันไม่ได้ฟาร์มไม่ได้ฟาร์ม
ไหนแล้ววะ อุ้ยมันไปด้านล่างพี่ อ๋อมันอ๋อมัน เฮ้ยมันฟาร์มของพี่มันฟาร์มของอยู่พี่
พบศัตรูแล้ว
มันไม่ตายวะตัวผู้หญิงอ่ะ
อยู่ตรงผม mark นะโอ้โหแม่งเอ้ยทำศพผมอะ
พบศัตรูแล้ว
พี่ช่วยพี่ช่วยพี่ช่วย
สวยครับพี่ชาย
ช่วยด้วย
โอ้ยปืนพี่แม่งแต่ละกระบอกเลยนะ
เยี่ยมเลย
ไม่เอาแล้วนะเอาแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวแหละสองกระบอกแต่ปืนเนี่ยให้ตายเถอะ เออ
ช่วยด้วย
เอ้า
Mission เยี่ยมเลย
แล้วเองไม่เติมยาละหนุ่ม
พี่ผม วงแรงมากเลยครับ
อ๋อวงแมลงเหรอ เองมียาดมเปล่ามียาดมไหมมียาดมไหม
ใช่ครับพี่ชายจังหวะนี้ต้อง
พี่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 ตรงผมดาวไปสามตัวแล้วเนี่ย
มีครับมี
ได้เลยครับน้องชาย
โอเคโอเค
พี่พี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้ยแตกแล้ว
อุ้ยเอง เองจะพึ่งตายดิ <laughs> โอ้โห
Thanks. Need equipment.
เฮ้ยรีบรีบตายเลยเดี๋ยวพี่ชุบเดี๋ยวพี่ชุบเต๋าเต๋าเต๋ารีบรีบตายรีบรีบตายเดี๋ยวพี่ตายวงเร็ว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  เกิดยัง
มันชุบกันอยู่พี่เสร็จแล้วพี่
โอเคโอเค
สวยเลยครับเป่า
ไอ้เออ
ไปวิ่งวิ่งเถอะน้องวิ่งเถอะน้องไม่ไหวแล้ว
พุง อ่าและกับผมมีตัวไงมันเดิงและมีแค่ปืนพกด้วย
ไปเก็บของไปเก็บของเพื่อนเลย
ตรงพี่อุ้มอ่ะโคตรเยอะเลยผมยิงดาวไปสามตัวไม่ได้คิวเลย
โอเคโอเคโอเคพี่อุ้มไปแล้ว พี่อุ้มไปหวันแล้ว
พี่เลยพี่
ฮัลโหลครับพี่ไม่ stream เหรอ
ผมไม่รู้ว่ากี่ตี้ตรงสะพานก็มี
ไม่ได้ stream ไม่ได้ stream ไม่ได้ stream แต่ว่าเจอกันได้ใน YouTube คลิปนี้ถ้าเราได้แชมป์อ่ะ <laughs> spoil ไว้เลย spoil ไว้เลย
โอ้ยพี่
อุ้ย
ช่วยด้วย
ดาววงหรือดาวคนอ่ะ
ตรงสะพานก็มีพี่
ดาววงครับ เสียชีวิตด้วย
ฮะ สะพานก็มีเหรอ
ใช่พี่เป็นตี้เลยพี่
มีฮุกกี้ โอ้โหเต็มตัว
พี่ว่าพี่ว่าพี่ต้องเบิกพี่ต้องเบิกลูกซองออกมาแล้วว่ะพี่ว่าสองกระบอกไม่น่า
อุ้ย
work นะน้อง
ใช่พี่เพราะว่าตอนนี้เหลือพี่แน่คนเดียวแล้วพี่
เออ เออขออนุญาตแบบว่าขออนุญาตเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนภารกิจละกันนะฮะเพราะว่าเหลือคนเดียวแล้วสองกระบอกไม่น่าจะไหว
ผมไม่มีคิวเลยผมมีมีแต่ damage
เฮ้ย
ไป
เออตายไปต้องมึงอืม
นี่
อืม
Spree.
แต่ไม่เป็นไรเราต้องเชื่อมือตัวเองดิวะ อุ้มต้องเชื่อมือพี่น้อง
จัดไปพี่
ได้เลยพี่
ไหวไหวไหว
ที่หนึ่งแน่นอนพี่
สองกระบอกเหมือนเดิม มันอยู่ไหนบ้างวะเมื่อกี้มีคนยิงแบบจับจับจับอะ เอ ซี แปดสิบอะ
อยู่ด้านบนพี่
บ้านด้านบนดาวไปแล้วแต่ว่ามีตัวอยู่ชิดเราเนี่ย
แต่บ้านเนี้ยบ้าน
อุ้ยบ้านนี้มันโดนระเบิด
อุ้ยนี่ไง มันปาระเบิดใส่กันอยู่เลยพี่
เนี่ย ข้างล่าง
นั้นบนเลย ปุ้ง อุ้ยอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อุ้ย
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ
ไม่ได้ยินเสียงเลยพี่มันน่าจะนั่งอยู่แน่เลยผมว่า
ใช่พี่ก็ไม่ได้ยินเสียงเลย
ไม่งั้นก็อยู่ซ้ายพี่อะตรงรถอะ
อ้าวพี่เก็บผิด
เฮ้ยมาแล้วพี่ มันอยู่ชั้นล่างเลยพี่ชั้นล่างบ้านหน้าเลยพี่
ฮะ โอเคโอเค
นี่ไงพี่
นั่น
มันสู้กันอยู่มันสู้กันอยู่
จริงด้วยพี่
ด้านบน
พี่ต้องออกที่โล่งว่ะดูปืนพี่ดิพี่ต้องออกที่โล่งก่อน
พี่ต้องเล่นระยะพี่
โอ้ยนี่ไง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 
อุ้ย
เฮ้ย ไอคิวห้าแสน
ห้าร้อยน้องห้าร้อยห้าแสนเยอะเกินขอห้าร้อยพอหัวหัวโอ้ยไม่ติดเลยปืนแม่งโคตรกระหลงโป้งเลยว่ะ ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยหัวแตกแล้วเนี่ยพี่บอกเลย
ผมว่าไม่สู้สีเขียวผมหรอก
เฮ้ยไม่เอาสีฟ้าดีกว่า
สีเขียวดีกว่าพี่
เอาว่ะ
โอ้ยใครมันพูดไว้เต๋า เอ็งเอ็งเอ็งเชื่อพี่นะน้องเออเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม หัวแตกหัวแตก
พี่พี่มันฟุก
เยี่ยม
มันฟุก
อ้าวมันบอกว่าพี่ฟุกว่ะไอ้นี่มันดูบินว่ะ
เลย
เอฟ ซี จริงปะเนี่ยอุ้ยสู้กันอยู่เหรอเดี๋ยวพี่ช่วยครับ หืมไม่ทัน ใครยิงกูวะ เฮ้ยมันมีสองตัวสามตัวเลยมั้ยเนี่ย
ไอ้ ตรง ให้มาเจาะพี่ ไอ้
อ้าว เรียนริมซะด้วย
เฮ้ยเวอร์
เฮ้ย เฮ้ย
เวอร์ เอาดิเอาดิ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
พี่มาแล้วผมแล้ว
ไม่รอดว่ะน้องโอ้โห
โอ้ยผมตก
พี่เสียเลือดเยอะไปหน่อยอ่ะจังหวะไอ้ตัวใกล้ๆเนี่ยถ้าไม่เสียเลือดพี่ว่าจะได้อยู่ไม่เงยพันยาไม่ทัน